เศรษฐกิจไม่ฟื้นไตรมาส 2 ไม่แพ้ไตรมาสแรก 14 ธุรกิจไทยเทศเลิกจ้างปิดกิจการย้ายฐานผลิตเพิ่มรัวๆเศรษฐกิจไทยเทศยังไม่ฟื้นพิษโควิด -19 พบไตรมาส 2 ปี 2567 เพียงแค่เริ่มต้น 14 ธุรกิจทั้งในประเทศต่างประเทศประสบปัญหาขาดทุนสะสมต่อเนื่องดำเนินธุรกิจไปต่อไม่ไหวทยอยประกาศเลิกจ้างพนักงานปิดกิจการย้ายฐานการผลิตเพิ่มอย่างต่อเนื่องคาดไตรมาส 3 แห่เลิกจ้างปิดกิจการรัวๆจากค่าแรง 400 บาท 1 CARS 24 ปิดกิจการฟ้าผ่า วันที่ 25 เมษายน 2567 บริษัท CARS 24 บริษัทซื้อขายรถมือสองชื่อดังในไทย ประกาศปิดกิจการแบบฟ้าผ่า ทุกสาขาทั่วประเทศหลังจากขาดทุนหลักพันล้านบาททำพนักงานหลายคนตกงานทันที กรณีลูกค้าได้ออกรถกับทางบริษัทไปก่อนหน้า สามารถผ่อนกับไฟแนนซ์ตามปกติ และจะมีการเร่งระบายรถที่คงค้างอยู่ในบริษัทออกให้หมดอย่างเร่งด่วน 2. แบงก์สหรัฐ Republic First ถูกทางการสั่งปิดหลังล้มละลาย สำนักข่าวรอยเตอร์สและ CNN รายงานว่าหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาลสหรัฐได้มีคำสั่งปิดและเข้ายึดกิจการของ Republic First Bank Corp ซึ่งเป็นธนาคารระดับภูมิภาคเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2567 นับเป็นเหตุการณ์แบงก์ล้มเป็นรายแรกในสหรัฐปีนี้ โดยธนาคารดังกล่าวมีสาขาทั้งหมด 32 แห่งในรัฐนิวเจอร์ซีย์ เพนซิลเวเนีย และนิวยอร์ก 3. ขาดทุนหนัก Daidomon ปิดกิจการเพิ่ม เหลือรังสิตสาขาสุดท้าย วันที่ 26 เมษายน 2567 Facebook Page Daidomon ประกาศปิดสาขาเซ็นทรัลอุบลให้บริการถึงวันที่ 30 เมษายน 2567 วันสุดท้าย แต่ลูกค้าสามารถใช้บริการสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น B โซนโรบินสันได้ตามปกติ Daidomon ก่อตั้งเมื่อปี 2526 เป็นร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างแห่งแรกๆในไทย ก่อนที่บริษัทฮอตพอตจำกัดมหาชนจะเข้าซื้อกิจการบริษัท Daidomon กรุ๊ปจำกัดมหาชนเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2554 หลังจากนั้นบริษัท JCK Hospitality จำกัดมหาชนของตระกูลเตชะอุบลก็ทำการเข้าซื้อกิจการฮอตพอตในปี 2561 เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัท JCK Hospitality จำกัดมหาชนในปี 2565 บริษัทมีรายได้ 547 ล้านบาท ขาดทุน 214 ล้านบาท 4. Franchise อร่อยดีเครือ CRG ปิดกิจการจากพิษโควิด Franchise ร้านอาหารสตรีทฟู้ดในเครือ CRG มีสาขาในศูนย์การค้าสถานีบริการน้ำมัน และเน้นจำหน่ายทางเดลิเวอรี่ประกาศปิดให้บริการทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 หลังจากเปิดให้บริการปี 2562 ชูจุดเด่นเรื่องการให้บริการอาหารจานด่วนมีเมนูหลากหลาย ราคาประหยัดอยู่ในทำเลสะดวก สิ้นปี 2566 ร้านอร่อยดี มีสาขาเพียง 11 แห่งลดลง 19 แห่ง เมื่อเทียบกับปี 2565 ถือได้ว่าห่างจากเป้าที่ CRG ประกาศเมื่อปี 2563 วางเป้าหมายเปิดสาขาทั้งหมด 300 แห่งในปี 2568 ใช้เงินลงทุนเปิดร้าน 1,300,000 บาท ค่า Franchise 400,000 บาท 5. โรงงานผลิตกระจกสมุทรปราการปิดกิจการเลิกจ้างฟ้าผ่า บริษัทโรงงานผลิตกระจกแห่งหนึ่งย่านบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการประกาศปิดกิจการฟ้าผ่าเนื่องจากประสบปัญหาเศรษฐกิจขาดทุนสะสมอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องปิดกิจการจำเป็นต้องเลิกจ้างพนักงานกว่า 62 คนตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 6. ร้านสเต็ก Easy Grill ประกาศปิดกิจการฟ้าผ่า Easy Grill ร้านสเต็กชื่อดังที่มีอาหารหลากหลายสไตล์ทั้งอาหารไทยฟิวชั่นยุโรปรวมไปถึงบุฟเฟ่อาหารจานเดียวราคาประหยัดตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยแจ้งปิดให้บริการถาวรจากพิษเศรษฐกิจทำให้ร้านประสบปัญหาในการดำเนินกิจการตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 2567 7. ร้านอาหารดงมาดามเชฟเดียวปิดกิจการหลังเปิด 8 ปี ถือว่าเป็นอีกร้านอาหารสไตล์น่ารักน่ารักเสิร์ฟเมนูคาวและเบเกอรี่หอมๆอยู่หลังมอเชียงใหม่ เป็นร้านอาหารของเชฟเดียวหรือเดียวมาสเตอร์เชฟประกาศผ่านเพจ Facebook ดงมาดาม ร้านจะเปิดให้บริการถึงวันที่ 10 มิถุนายน 2567 วันสุดท้าย 8. ร้านอาหารดังโซเชียลนครปฐมยื้อไม่ไหวปิดกิจการ เชื่อว่าหลายคนยังคงจำได้เป็นอย่างดีกับครัวแม่บุญรัตน์ by เจนี่ส้มตำปากปลาแดกตั้งอยู่ภายในปั๊มน้ำมันปตท.3 ควายเผือกอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเจ้าของร้านได้ผัดกระเพราให้ลูกค้ากินฟรีหลังจากเห็นลูกค้าสั่งข้าวเปล่ากินกับพริกน้ำปลากลายเป็นไวรัลในโซเชียลเพียงชั่วข้ามคืนเปิดใจทั้งน้ำตาจำใจประกาศปิดกิจการแม้รู้สึกผูกพันกับร้านมากแต่ทำอะไรไม่ได้แต่ทางร้านก็ยังช่วยเหลือสังคมเหมือนเดิม 9. บริษัทผลิตชิ้นส่วนพลาสติกโคราชปิดกิจการย้ายฐานผลิตบริษัท TO พลาสติกจำกัดตั้งอยู่ที่บ้านบึงทับปางตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาผู้ผลิตชิ้นส่วนพลาสติกประกาศปิดสาขาเพื่อย้ายฐานผลิตไปที่บริษัทแม่จังหวัดฉะเชิงเทราโดยทางบริษัทได้ทำการจ่ายค่าชดเชยให้แก่พนักงานตามกฎหมายทุกประการ 10. ชาร์ปยุติการผลิตแผงจอโทรทัศน์ในญี่ปุ่น บริษัทชาร์ปคอร์ปในประเทศญี่ปุ่น วางแผนที่จะระงับการผลิตแผงจอแสดงผลคริสตัลเหลวขนาดใหญ่ที่โรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดโอซาก้าภายในสิ้นเดือนกันยายน 2567 หลังจากบริษัทแม่ขาดทุนสุทธิเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันสิ้นสุดในเดือนมีนาคม 2567 11. ดูเดดีมเลิกกิจการในฟิลิปปินส์บริษัทดูเดดีมจำกัดมหาชนผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมรายงานตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ได้มีมติอนุมัติให้ดำเนินการเลิกกิจการบริษัทดูเดดีมฟิลิปปินส์คอร์ปอเรชั่นซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทในประเทศฟิลิปปินส์และบริษัทที่มีสัดส่วนการถือหุ้น 51% ให้แล้วเสร็จภายในปี 2567 โดยสอดคล้องตามขั้นตอนที่กฎหมายของประเทศฟิลิปปินส์กำหนดต่อไป 12. ขาดทุนอ่วม Voice TV ปิดกิจการเลิกจ้างกว่า 100 คน รายงานวันที่ 26 เมษายน 2567 สถานีโทรทัศน์ Voice TV สำนักข่าวออกอากาศออนไลน์และแพลตฟอร์มต่างๆในโซเชียลมีเดียเตรียมปิดกิจการเลิกจ้างพนักงานฝ่ายต่างๆกว่า 100 คน โดยจะออกประกาศและเผยแพร่รายการวันสุดท้าย 31 พฤษภาคม 2567 เป็นการปิดกิจการในการออกอากาศทุกแพลตฟอร์มหลังจากขาดทุนสะสมต่อเนื่องปีละมากกว่า100 ล้านบาท โดยในปี 2565 มีรายได้ 97,584,918 บาท 91 สตางค์ขาดทุน 53,986 บาท 67 สตางค์ 13 สบายชัวร์มาร์เก็ตร้านขายมือถือมือสองปิดกิจการหลังเปิดได้ปีกว่า บริษัทสบายชัวร์จำกัดธุรกิจในเครือบริษัทสบายเทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือสบาย ร่วมกันทำสบายชัวร์มาร์เก็ตเปิดให้บริการกุมภาพันธ์ 2566 รับซื้อขายโทรศัพท์มือสองแห่งแรกของไทย ประกาศผ่านเพจ Facebook แจ้งปิดกิจการ มีผลตั้งแต่ 30 พฤษภาคม 2567 ส่วนบริการ Customer Service และ Social Media ยังให้บริการถึง 30 มิถุนายน 2567 14 ร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น มาซารุ ยากินิกุ ปิดสาขาเดอะวอล์กราชพฤกษ์รายงาน 22 พฤษภาคม 2567 ร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ชาบูและซูชิ มาซารุชาบูแอนด์ซูชิบุฟเฟ่ประกาศผ่านทางเพจ Facebook มาซารุชาบูแอนด์ซูชิบุฟเฟ่ระบุว่าร้านมาซารุยากินิกุจะเปิดให้บริการถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 นอกจาก 14 ธุรกิจข้างต้นทยอยปิดกิจการและเลิกจ้างแล้ว หากดูข้อมูลกรมโรงงานอุตสาหกรรม ยังพบว่าโรงงานที่ปิดกิจการส่วนใหญ่เป็นโรงงานจำพวก 3 หรือโรงงานที่มีเครื่องจักรเกิน 75 แรงม้าจำนวน 348 แห่ง คิดเป็นมูลค่าการลงทุน 9,221 ล้านบาท ส่วนที่เหลือเป็นโรงงานจำพวก 2 โรงงานที่มีเครื่องจักรไม่เกิน 75 แรงม้าจำนวน 19 แห่ง มูลค่าลงทุน 195 ล้านบาท จังหวัดที่มีการปิดโรงงานมากที่สุดได้แก่ชลบุรี กรุงเทพมหานคร และพระนครศรีอยุธยา โดยโรงงานที่ปิดกิจการและเลิกจ้างในช่วงไตรมาส 1 ของปี 2567 แยกเป็นรายเดือนดังนี้ มกราคม 2567 โรงงานปิดกิจการ 91 แห่ง เสียเงินลงทุน 3,885 ล้านบาท พนักงานเลิกจ้าง 2,592 คน กุมภาพันธ์ 2567 โรงงานปิดกิจการ 116 แห่ง เสียเงินลงทุน 2,325 ล้านบาท พนักงานเลิกจ้าง 3,330 คน มีนาคม 2567 โรงงานปิดกิจการ 160 แห่ง เสียเงินลงทุน 3,205 ล้านบาท พนักงานเลิกจ้าง 4,144 คน คอยจับตาดูในช่วงไตรมาส 3 ของปี 2567 ถ้าเศรษฐกิจไทยและต่างประเทศยังไม่ฟื้นตัว บวกกับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาทของไทย จะยังส่งผลต่อธุรกิจในประเทศมากน้อยแค่ไหน คาดการณ์ว่าจะมีหลายธุรกิจปิดกิจการเพิ่มแบบรัวๆอย่างแน่นอน
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187